ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเมอร์ทูเปอร์นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผม วันนี้ก็อยู่กับเกม League of Legends Wild Rift นะครับ ก็คือเนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมจะมา
Tradition The dragon has spawned.
สอนวิธีการเล่น Zed นะ แล้วเรามาดูกันว่ามันจะออกของยังไงกับ combo ยังไง ซึ่งเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะบอกเฮ้ยแค่ออกของมันก็ไม่ยากนี่หว่าแบบ แค่มีทองเราก็ออกได้แล้ว แต่ว่าเนี่ย ก็คือที่ผมจะบอกเนี่ย ก็คือออกของตามสถานการณ์ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า อย่างแรกเนี่ย สมมุติว่าถ้าเราเจอกับตัวที่ทำ damage เป็นเวทเนี่ย แล้วเราโดนกดดันเลนหนักๆเลยอะก็คือแบบเราสู้ไม่ได้เลยอะไรก็คือไม่ได้เลย โดนตอดแบบยับมากอะก็คือแบบโดน poke จนแบบ สู้เลนเขาไม่ไหวเนี่ย แล้วทีนี้เพื่อนๆยังไปออกของเป็นพวกโยมูหรือดักเบดเนี่ย ซึ่งมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย
Turret is under attack.
มันก็แค่เพิ่ม damage ให้กับตัว skill เฉยๆ ผมจะบอกว่าอันที่จริงเนี่ย ตัวของ Zed เนี่ยมันมี damage ของมันอยู่แล้ว ซึ่งถ้าไปเจอไอ้ตัวเวทที่อย่างที่ผมบอกเนี่ย แล้วเราไปออกของเนี่ยก็คือเหมือนเราฆ่าตัวตายเลย แทนที่เราจะออกเป็นพวกโยมุหรือกันเบนเนี่ย เรามาดูที่ item อันนี้ก่อน ซึ่งเนี่ยมันจะมีต้านเวทอยู่ด้วยก็คือไออันนี้ให้เราขึ้นอันนี้มาก่อนอันนึง เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเลย เพราะว่าถ้าพลังชีวิตเราเหลือน้อยเนี่ย มันก็จะ
Balance is a fool's master.
ได้รับไอ้โล่กันเวทมา เดี๋ยวว่าพูดจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวผมออกไปทำให้ดูดีกว่า เดี๋ยวเปิดไอ้แชมเปี้ยนเข้ามาก่อน เป็น AI นะ
Tradition is the corpse of wisdom.
แล้วก็ สับเปลี่ยนให้เป็นตัวเวทที่มันโป๊กเก่งๆอ่ะ
The Rift Herald has spawned.
เอา เป็น เอาออริออนโซดีกว่า
Secrets kept are weapons wasted.
อย่าดูถูกบอทเกมนี้นะครับผมบอกก่อนเลยว่ามันเก่งมากๆแล้วผมจะเข้าไปให้มันตี
No technique is forbidden. The truth lies in darkness.
จะเห็นได้ว่า damage ที่ผมโดนเนี่ยมันก็จะไม่ได้มากมายนะ เนี่ยถ้าผมคาดการณ์ไม่ผิดเห็นไหมเพื่อนๆที่เห็นโล่ไอ้ป้องกันตรงนี้ ซึ่งมันจะเป็นโล่ป้องกันเวทมนต์ได้อย่างดี แล้วทีนี้เนี่ย พอเราเริ่มมีของปั๊บเราก็ ไปออกเป็นพวกกันเบดหรือโยมุเลยก็ได้ ซึ่งอันนี้มันจะได้ไอความเร็วเคลื่อนที่ แต่ผมจะเอาเป็นดักเบดก่อน เพราะว่าเราเป็น assassin
No technique is forbidden.
และทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอัพเวลให้ออริออนโซให้เยอะๆ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะสู้มันได้ไหม แล้วผมจะขอย้ำเพื่อนๆอีกรอบนึงนะครับผมว่า ไอ้บอทเกมเนี่ยมันโหดของจริงเลยนะครับผม ซึ่งประมาทไม่ได้เลย ส่วนคอมโบเนี่ย คอมโบ Zed ง่ายๆเลยเนี่ย ที่เรามักจะใช้กันเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะปา skill Q เอ้ย skill 2ไปก่อน จากนั้นก็กด skill 3 แล้วค่อยกดไอ้นี่ แต่ว่าต้องทำไวๆก่อน
Wasted.
เราต้องทำไวๆหน่อย เดี๋ยวผมรอ skill ก่อน ก็กดไป2แต่ว่าเราต้องให้โดนนะ ซึ่งบอทเกมเนี้ย <laughs> ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้หมู
Strain.
พอให้เราจะไอ้นี่ได้ง่ายๆ แต่ว่าถ้าเกิดของเรานำเนี่ย เราก็คือเรากดเข้าไป ulti แล้วก็ล้วงมันออกมาได้เลย ซึ่งเนี่ย เดี๋ยวพูดจะไม่เห็นภาพ จะปิด AI ก่อน เอาเป็นไอ้ ตัวนี้ดีกว่า ก็ ถ้าอยู่อย่างนี้ก็ skill ไป skill 2ไปแล้วก็กด skill 3แล้วก็กด skill 1
Balance is a fool.
นี่ก็เป็น combo แบบ combo หนึ่งนะครับผม ซึ่ง Zed เนี่ยไอ้นี่มันเป็น combo พื้นฐานนะ ตัวมันเนี่ยใช้ combo ได้แบบ
Only the worthy will survive.
เกือบ10 combo อยู่ แล้ว หรือไม่งั้นก็เป็น combo แบบ
No technique.
กด skill 2ไปแล้วก็ skill 2ตามมาแล้วก็กดอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ส่วน skill เอ้ยส่วน combo ที่มันยากๆเลยก็จะเป็น นี่ ultimate เสร็จปั๊บแล้วก็เราเอา <laughs> ลืมเงา เดี๋ยวผมขอเป็นไอ สักครู่นะ เอาเป็นนี่ก่อน เปิด reset ส่วนวิจะได้ combo ให้ดูง่ายๆ ก็กดนี่ไปเลยปุ๊บเสร็จปั๊บเราก็ปล่อยเงาเข้าไป แล้วก็กด นี่อย่างนี้ ก็จะเป็น combo 3เงาที่ทำได้ยากมากๆ เพราะว่า ตัวละครไอ้พวกแชมเปี้ยนน่ะหรือคนอื่นเล่นน่ะคือมันไม่ได้อยู่นิ่งแบบบอทไง
Fear the shroud.
เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับผม ก็ นี่
<laughs>
ฟืบแล้วก็เดินมาปล่อยเงาไปอีกทีนึงแล้วก็ เล็งให้โดนแค่นั้นแหละ มันไม่มีอะไรยากเลยนะครับผม แล้วก็ minion ก็ตีเจ็บมากๆเลย
Fool's mask.
แล้ว เวลานั้นเราค่อยไปเดินแบบเดินแก๊งตาม อันนี้ก่อน เดี๋ยวออริโอนโซไปไหนละ
Baron Nashor has spawned.
หรือไม่งั้นเนี่ยเราสามารถใช้ ulti หลบ skill ได้นะ
Secrets kept are weapons.
เนี่ยเอาง่ายๆเนี่ย ตอนนี้ถ้าของผมนำเนี่ย ผมเห็นเลือดมันเหลือน้อยๆ ผมเข้าไป combo อย่างนี้เลย
First blood. You have slain an enemy.
The truth lies in darkness.
ซึ่งเราสามารถใช้เงากลับไปได้ ก็คือถ้าเราจะเล่น Zed อ่ะ คือเราต้องดูเงาตัวเองเป็นหลัก ว่าเงาเรามันอยู่ตรงไหน เดี๋ยว โดน minion ตีตาย ไม่เป็นไร
Secrets kept are weapons wasted.
เดี๋ยวสร้าง dummy ไอตัวหุ่นไลกามา ไปตรงนู้นดีกว่า คือเนี่ยถ้าเพื่อนๆทำตามที่ผมบอกเนี่ย วิธีมันเป็นวิธีการเล่นที่แบบ พื้นฐานสุดๆแล้ว หลังจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้นะครับผม สมมติผมเห็นศัตรูแล้วของผมนำผมก็กด ulti เข้าไป เสร็จปั๊บผมก็ปล่อยเงาเข้าไปอีกฝั่งตรงข้ามแล้วก็กด skill พร้อมกันอย่างนี้ แต่ว่าต้องทำให้ก่อนที่ ulti เราจะหมดเวลานะ ก็คือทำให้ไวกว่านี้หน่อยหนึ่งแล้วก็อย่างนี้ แล้วมันก็จะทำ damage อีกทีหนึ่ง
No technology.
ผมมั่นใจว่าถ้าเพื่อนๆมีของสัก 2-3 ชิ้นเนี่ย ยังไงก็ตายนะครับ ซึ่ง Zed เนี่ยมันเป็นตัวที่ OP อยู่แล้ว การจะออกของกันแล้วแต่สถานการณ์ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยพูดถึงตัวเวทไปละยังไม่ได้พูดถึงถ้าเจอตัว
Balance is a fool's mask.
แบบเป็นที่เป็น damage กายภาพเหมือนกัน ผมไม่แนะนำว่าให้ออกของเป็น damage โดยเฉพาะเลย ถ้าเราสู้เขาไม่ได้ ผมแนะนำให้ออกของป้องกันไว้ก่อนสักชิ้นนึง ก็คือเนี่ย item มันเนี่ย เป็น item เดี๋ยว ทูมันแจ้งเตือนเลย มันเป็น item ที่ สามารถทำให้เราเนี่ย ตายและฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเกราะ อยู่อันนึง ให้เราขึ้นเกราะอันนี้มาก่อนอันนึง ถ้าเราสู้ในกรณีที่เราสู้เลนไม่ไหวเลยนะครับผม
Secrets kept are weapons.
มันก็จะทำให้เพื่อนๆเล่นง่ายขึ้น ส่วน combo ก็ตามที่ผมบอกไปก็จะปา skill ไปก่อน อย่างนี้ อย่างนี้ หรือไม่ถ้าคนบางคนเนี่ย ไม่ชอบอย่างนี้ก็สามารถใช้นี่เข้าไปก่อนได้ ulti เข้าไป ทำตามนี้ก็ได้ แต่ว่ามันก็จะยากหน่อย แล้วถ้าเรากดเงาเนี่ย กด ulti อีกทีนึงอ่ะ เงาเราก็จะกลับมาอยู่ที่เดิม
Balance is weakness.
Zed มันเป็นตัวที่เล่นไม่ง่ายนะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม และถ้าหากเพื่อนๆไม่อยากพลาดรับชมคลิปใหม่ๆจาก channel ของเราเนี่ย ก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม ถ้าวันหลังเนี่ยเพื่อนๆอยากให้ผมเล่นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ